อยากได้ลูกสาวหรือลูกชายเลือกได้ตามใจเลยค่ะ ปัจจัยที่เกี่ยวข้องคือวันที่จะ featuring กัน ท่วงท่าที่จะมีกัน แล้วก็อาหารที่คุณแม่ทานค่ะ ถ้าอยากได้ผู้ชาย วันที่จะ featuring กันจะต้องเป็นวันที่ไข่แม่ตก แต่ถ้าอยากได้ผู้หญิงจะต้อง featuring กันก่อนที่ไข่จะตกประมาณ สองถึงสาม วันค่ะ เล่าให้ฟังก่อนว่าลูกตัวน้อยๆของคุณพ่อนั่นก็คือสเปิร์มนั่นเองค่ะ มีโอกาสจะได้หญิงหรือได้ชายเท่าๆกันเลย ห้าสิบ ห้าสิบ ลูกของคุณพ่อมี สอง แบบค่ะ ถ้าเป็นแบบ X จะเป็นเพศหญิง ถ้าเป็นแบบ Y จะเป็นเพศชาย ถ้าอยากได้เพศชาย ตัวนี้ค่ะ ไวจริง แต่ว่าตายง่ายมากเลย ช่องคลอดแม่จะต้องเป็นด่าง แสดงว่าคุณแม่จะต้องถึงจุดที่ฟินก่อน แล้วท่วงท่าที่จะช่วยส่งตัว Y เข้าไป จะต้องเป็นท่าที่ลึกพอสมควร เพราะว่าน้องเขาตายง่าย ถูกไหมคะ มาถึงฝั่งตัวที่เป็นผู้หญิงบ้าง ถ้าอยากได้ผู้หญิงตัวนี้ค่ะ เชื่องช้า แต่ว่าตายยาก แข็งแรงมากเลยค่ะ คุณแม่จะต้องไม่ถึงจุดที่ฟินนะคะ แล้วก็ท่าที่จะต้องมี คุณพ่อจะต้องไม่ลึกจนเกินไปค่ะ ตรงปากมดลูกของแม่จะมีความเป็นกรดค่อนข้างสูง จะได้ฆ่าตัวของผู้ชาย ตัวของผู้หญิงจะได้วิ่งเข้าไปได้ค่ะ เพราะว่าน้องเขาอึดแล้วก็ตายยากกว่าสำหรับเรื่องอาหารต้องเป็นพวกถั่ว เนื้อสัตว์ ปลา อาหารที่มีรสเค็ม แต่ก็ไม่ต้องเค็มมากจนเกินไปนะคะ ส่วนถ้าอยากได้ผู้หญิงก็จะต้องเป็นพวกไข่ นม ผักใบเขียวค่ะ มีโอกาสแค่หนึ่งวันเท่านั้นนะคะ ที่ไข่ของแม่จะตกลงมา แล้วก็รออสุจิของคุณพ่อมาเจอกัน อย่าลืมไปลองใช้วิธีนี้ดูกันนะคะ ใครที่เตรียมจะมีน้อง ลองใช้วิธีนี้ดูค่ะ หรือใครที่มีน้องแล้ว ได้ตามอย่างใจหวังไหม เม้นบอกกันหน่อยนะคะ